ครับสวัสดีครับ สวัสดีบุคลากรโรงพยาบาลนาโพนะครับทุกท่านนะครับผมนายแพทย์เวรุวันอินทองนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนาโพนะครับวันนี้ก็เป็น มิติใหม่แบบ New Normal นะครับเป็นการประชุมนะครับบุคลากรโรงพยาบาลนะครับก็ขออนุญาตจัดการประชุม แบบนี้นะครับเพื่อลดการติดเชื้อนะครับ นะครับงดการจัดกิจกรรมแบบกลุ่มใหญ่นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตแจ้งนโยบายห้าข้อเหมือนเดิมนะครับก็คือ สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเยียวยานะครับสร้างคุณค่าด้วยนวัตกรรมนะครับเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีนะครับมีมิตรไมตรีต่อผู้รับบริการแล้วก็มีการบริหารจัดการที่เป็นเลิศนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับปฏิบัติตามนโยบายนะครับ เรื่องแจ้งอันแรกนะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ ค่อนข้างวิกฤต นะครับวิกฤตในระดับ ส่วนกลางก็คือส่วนของกรุงเทพมหานครแล้วก็พื้นที่สีแดงนะครับส่วนของเราเนี่ยอยู่ใน ช่วงที่ เขาเรียกขนขนถ่ายขนถ่ายจากกรุงเทพมหานครมาที่ ส่วนภูมิภาคนะครับดังนั้นเราเราก็เตรียมตัวที่จะรับนะครับตอนนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดนะครับณวันนี้สามสิบหกรายนะครับเป็นผู้ติดเชื้อที่ อยู่ในเขตเราที่พบใหม่เนี่ยก็คือสิบแปดรายก็คืออยู่ที่บ้านดูซึ่งตอนนี้สั่งปิดหมู่บ้านไปแล้วนะครับแล้วก็การควบคุมโรคเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเดินเป็นส่วนที่เดินทางมาจาก ต่าง เขาเรียกพื้นที่สีแดงหรือสีแดงเข้มนะครับซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่นาโพนะครับก็จะกลับมารักษาตัวที่นี่ก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะ ส่วนของการสวอปนะครับการสวอปก็คือการทำ rapid test เนี่ยนะครับมันจะมี rapid test กับ พี ซี อาร์ ส่วนของ rapid test เนี่ยก็คือเราจะ rapid test ให้กลุ่มที่ ไม่ได้เสี่ยงมากนะครับส่วน พี ซี อาร์ ก็คือกลุ่มเสี่ยงสูงนั่นเองนะครับที่ที่เราจะทำ rapid test นะครับหรือกลุ่มที่เป็นเขาเรียก พี ยู ไอ เนาะนะครับอันนี้ประเด็นตรงนี้ก็คือว่าการทำ rapid test เนี่ยเรา ได้ทำไปแล้วกว่าพันรายนะครับกว่าพันรายแล้วก็เราพยายามค้นหานะครับโดย ทีมงานเวชเนาะงานเวชปฏิบัติ แล้วก็ทีม งานควบคุมโรคนะครับที่ที่เป็นตัวหลักที่จะเข้าไปเพื่อที่จะวางแผนการ ทำ rapid test นะครับแล้วก็ พี ซี อาร์ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง ทีมหลักแล้วก็ ขอบคุณกลุ่มการพยาบาลนะครับรวมทั้งรวมทั้งทุกท่านนะครับองค์กรแพทย์ ทุกหน่วยงานนะครับทางทันตแพทย์นะกายภาพอื่นๆด้วยนะครับต้องขอบคุณที่ช่วยกันนะครับค้นหา นะครับกลุ่มเสี่ยงกลุ่มผู้ติดเชื้อเพื่อที่เพื่อที่จะรักษาให้ได้ทันเวลานะครับ วันนี้มีการฉีดวัคซีนนะครับก็วัคซีนช่วงเช้าเนี่ยเราฉีดประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่ารายนะครับนะตอนนี้ก็เริ่มทยอยฉีดแล้วแต่ว่าเป็นวัคซีนเขาเรียกวัคซีนที่ให้มาจำเพาะนะครับ รอบต่อไปก็จะเป็นวัคซีนที่เข้ามาเพื่อ สำหรับประชาชนนะครับประชาชนเราก็จะให้ บริการเขาเรียกว่าฉีดวัคซีนนะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นหัวเมืองหลักด้วยนะครับแล้วก็วางเขาเรียกว่าตามตามความเสี่ยงของ ของประชาชนด้วยนะครับที่มีโอกาสที่จะติดเชื้อนะครับนะ เรื่องต่อมานะครับที่จะแจ้งคือการตั้งกลุ่มงานนะครับสุขภาพจิตนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มงานใหม่นะครับที่เกิดขึ้นของโรงพยาบาลนาโพนะครับ ก็เป็นพี่หมีเนาะที่รับผิดชอบงานคุณภาพนะครับเป็นผู้เป็นหัวหน้าผู้ดูแลนะครับ ต่อมานะครับก็ขออนุญาตให้ทุกท่านได้ ส่งงานคุณภาพนะครับ ตอนนี้ก็คือบางหน่วยงานก็ขอชื่นชมนะครับที่ส่งมาแล้วก็คือสิบห้าก่อนสิบห้ากรกฎาคมนะครับก็ขอขอบคุณหลายหน่วยงานทีเดียวนะครับแล้วก็ขอให้ทุกหน่วยงานส่งภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับเพื่อที่จะ ส่งเขาเรียก Service Profile เนาะ Service Service Profile ของโรงพยาบาลไปที่ งานคุณภาพนะครับงาน เอช เอ เพื่อที่จะ เรียกเครดิตนะครับต่อไปนะครับ ต่อมานะครับตัวเรื่องตัวชี้วัดนะครับขอให้ ทุกท่านนะครับดูตัวชี้วัดของตัวเองนะครับเน้นไปที่ เค พี ไอ Evaluate นะครับ ตัว Monitoring เนี่ยก็คือให้ท่านตามเป็นระยะระยะนะครับส่วนที่ต้องผ่านเลยคือ เค พี ไอ Evaluation นะครับ ตัวส่วนที่ยังเป็นปัญหาก็คือจะมีส่วนของงานบริหารนะครับกลุ่ม เซเว่น plus นะครับที่หลักๆที่เราพบปัญหานะครับแล้วก็เรื่องของเรื่องของ พี พี เอ นะครับนะครับ ต่างๆเนี่ยก็ขอให้ทางงาน แผนยุทธศาสตร์นะครับได้ได้ติดตามในเรื่องนี้ด้วยนะครับให้ทุกทุกท่านบุคลากรทุกท่านได้ติดตามนะครับ ต่อมานะครับเรื่องของ ก็ขอชื่นชมนะครับทางทีมนะครับผู้ผลิตนะครับโรบอทหรือว่าหุ่นยนต์นะครับทางการแพทย์ซึ่งเราได้ส่งมอบนะครับให้กับสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ที่โรงพยาบาลสนามเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีสั่งเพิ่มอีกสามตัวนะครับสามตัวก็งบประมาณจังหวัดให้แสนห้าตัวละห้าหมื่นนะครับก็ ก็ขอชื่นชมทีมงานนะครับนะ เรื่องต่อมานะครับเราเปิดรับสมัครรปภซึ่งสัมภาษณ์ไปเสร็จเมื่อสักครู่หนึ่งก็เดี๋ยวรอประกาศผลอีกครั้งหนึ่งนะครับและจะเปิดเดือนหน้านะครับจะเปิดรับนะครับสามตำแหน่งนะครับมีหนึ่ง หนึ่งพคลนะครับก็คือพนักงานขับรถนะครับที่ ที่เกษียณอายุนะครับทดแทนจ้างทดแทนผู้เกษียณอายุนะครับก็คือทดแทนพี่หวันเนาะที่ท่านเกษียณอายุนะครับแล้วก็พนักงานบริการนี้อันนี้ทดแทนผู้เกษียณอายุเช่นกันก็คือพี่จินนะครับแล้วก็ พนักงานประจำตึกนะครับก็คือทดแทน พี่พลเนาะ พี่พลนะครับซึ่งท่านก็เกษียณอายุเหมือนกันนะครับก็ต้อง กล่าวว่าขอบคุณทั้งสามท่านนะครับก็คือพี่พลพี่หวันพี่จินที่ ได้ดำเนินการ มาตลอดหลายสิบปีทีเดียวนะครับที่ร่วมงานกับทางโรงพยาบาลมานะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับวิกฤตดีขึ้นนะจะได้มีการเลี้ยงส่งกันก่อนนะต้องเลี้ยงส่งเดี๋ยวให้ หัวหน้าแท่งหัวหน้าแอดนะครับ และทีมงานทางบริหารเขาจะจัด นะครับถ้าสถานการณ์นะครับโควิดดีขึ้นนะครับเราก็จะได้รับประทานอาหารร่วมกันสักมื้อนะครับอ่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับบุคลากรโรงพยาบาลนาโพทุกท่านที่ได้เข้าร่วมนะครับในการ ดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับโควิด สิบเก้า นะครับร่วมฉีดวัคซีนร่วมทำการสวอปนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ รักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ช่วยกันทำงานนะครับร่วมมือกันสามัคคีกันนะครับ จริยธรรมองค์กรก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับก็ขอให้ ช่วยกันดูแลโรงพยาบาลนะครับให้พัฒนาก้าวต่อไปนะครับ ก็เป็นห่วงสุขภาพทุกท่านนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ